สิได้ให้จะได้ก็จะได้กิน
ครับผมก็ ตัดยอดครับ ตัดยอดแบบนี้
เนาะว่าต้องจัดขนาดนี้ด้วย
ตัดยอด ครับ มันก็จะแตกตาดอกให้ครับ
อ๋อ
มันก็โน้มกิ่งลงมารูดใบอีกวิธีหนึ่ง
เนี่ย คือจังทางหนอมกิ่ง
โน้มกิ่งเพื่อให้ตัวนี้เขาโดนแดด
อ๋อให้ก้านมันโดนแดด
ครับให้ก้านมันโดนแดดครับมันก็สิมาออก
เออบ่ฮู้เด้นี่ผมฮู้ปลูกต้นสูงซีรีเลย
ครับเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเป็นเพียแบบนี้ก็เท่ากับรูดใบถิ่มเลย
อ๋อเป็นเพียหรือไม่ทิม
วิธีครับ รูดแบบเฮ็ดแบบอินทรีย์
เนาะ
มันก็จะให้หมากหน่วยใหญ่ขึ้น
โอ้ อันนี้ไอ้ห่
ครับ
อมันละห่อจะได้
ห่อกันแมลง
ลูกขนาดไหนถึงห่อได้
ก็ประมาณเหรียญ5
เดินหา
ครับ
ลูกเท่าในมือบ่ หรือห่อเลย
ก็ เหรียญ5เหรียญ10
โอ้เหรียญ5เหรียญ10
ครับ
อ๋อขอห่อเลย
ตัวนี้ก็บังแสงเฉยๆ
เนี่ย ห่อจะเดี๋ยว
ห่อต้องเจาะก้น
เอาเจาะก้น
ครับเจาะถุง
อ๋อ